เศรษฐกิจพอเพียงใช่เพียงอยู่รอด ยังเป็นยอดแห่งแนวทางสร้างสุขผล ปรัชญาจากพ่อหลวงสู่ปวงชน ช่วยให้พ้นจากอบายทำลายเรา พอประมาณไม่เกินตัวจนมัวหมอง คิดไตร่ตรองมีเหตุผลไม่จนเฉา ภูมิคุ้มกันเตรียมการเผื่อเพื่อบรรเทา เมื่อภัยเข้าพร้อมตั้งรับปรับให้ดี ต้องศึกษาหาความรู้ให้รู้ซึ้ง ต้องนึกถึงคุณธรรมนำวิถี คือเงื่อนไขตามครรลองที่ต้องมี เพื่อชีวีก้าวไกลไม่หลงทาง เมื่อยืนหยัดในวิถีที่ถูกต้อง ความขัดข้องจะคลี่คลายได้สะสาง ทำสิ่งใดก็ไปรอดตลอดทาง อยู่ได้อย่างสุขสบายหายกังวล เศรษฐกิจพอเพียงใช่เพียงชนบท ใช้ได้หมดทั่วหล้าถ้าฝึกฝน ยกระดับชีวิตจิตใจตน ช่วยผู้คนช่วยสังคมร่มเย็นใจ ยิ่งขยายองค์ความรู้สู่โลกกว้าง ยิ่งเห็นทางพัฒนาพาสดใส สังคมดีมีเพียงพอก็พอใจ มีเท่าไหร่ถ้าไม่พอก็คือจน